Ashtar เรียนพี่น้องทุกท่าน ฉันชื่อ Ashtar ผู้บัญชาการของกองกำลังแสงกาแล็กติกและฉันกำลังสื่อสารผ่านกระแสจิตถึงคุณจากยานอวกาศของฉันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นในโลกของคุณ พี่น้องที่รักเมื่อวานนี้บนโลกของคุณมีความพยายาม ลอบสังหารผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐอเมริกาพวกเรา Galactic Being เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อป้องกันผลลัพธ์ด้านลบเราทำสิ่งต่างๆด้วยเหตุผลเสมอเมื่อเร็วๆนี้เราได้ส่งกระสวยอวกาศไร้คนขับไปในอิสตันบูลประเทศตุรกีการทดสอบการบินครั้งนี้ให้ข้อมูลอันมีค่าแก่เราเราใช้ข้อมูลใหม่เพื่อให้ผู้บัญชาการวีริลลอนควบคุมยานอวกาศในความเป็นจริงมิติที่3ของคุณได้ง่ายขึ้นเขามายังโลกเพื่อเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ด้านมืด เขาใช้กระสวยลำเดียวกันเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ วิริลลอนลงจอดใกล้กับการชุมนุมของทรัมป์ด้วยยานอวกาศที่พรางตัวของเขาและเปิดประตูในรูปแบบมิติที่3สู่อนาคตเพื่อเปลี่ยนแปลงผลการยิงเขาทำให้แน่ใจว่าผู้ยิงพลาดเป้าหมายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คาดว่าจะถึงแก่อสัญกรรมและการเสียชีวิตของเขาจะสร้างความวุ่นวายในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกับสงครามกลางเมืองและจะขัดขวางกระบวนการเลื่อนมิติการตื่นรู้ ในอนาคตวิริลลอนได้เปลี่ยนทิศทางเดิมของกระสุนของผู้ยิงด้วยการทำให้มือสั่นซึ่งส่งผลต่อความแม่นยำในการยิง 2-3 นัดแรกและกระทบเพียงใบหูของโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้นน่าเสียดายที่วิริลลอนไม่ได้รับอนุญาตให้ช่วยใครนอกจากทรัมป์เท่านั้นขณะนี้เราไม่ทราบว่าจะมีผลกระทบต่ออนาคตอย่างไรโดยการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของช่วงเวลานี้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์การล้อเล่นกับไทม์ไลน์อาจส่งผลที่ไม่ทราบสาเหตุเราไม่ต้องการไปสู่อนาคตและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆแต่ครั้งนี้เราไม่มีทางเลือกมีความเสี่ยงมากเกินไป สำหรับมนุษยชาติเราต้องก้าวเข้ามาเพื่อหยุดการกระทำชั่วร้ายนี้โดยความมืดสถานการณ์นี้เป็นข้อยกเว้นและเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะต้องมีส่วนร่วมไม่ใช่ในทุกเหตุการณ์ในโลกของคุณที่เราจะเข้าไปแทรกแซงเราไม่ใส่ใจรัฐบาลของคุณผู้ที่มองหาแต่ผลประโยชน์ของตนเองเราต้องการป้องกันไม่ให้มนุษย์จำนวนมากถูกบังคับให้ออกจากร่างกายในอนาคตอันใกล้นี้หาก Dark Entity ประสบความสำเร็จในแผนการลอบสังหารของพวกเขาพระเจ้าให้สิทธิ์เราในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ พวกเดโมแครตเอาแต่พูดว่าทรัมป์เป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยของอเมริกาแต่พวกเขาไม่ยอมให้ใครมาวิ่งต่อต้าน fake ไบเดนในพรรคเดโมแครตเบื้องต้นพวกเขาจะไม่ปล่อยให้โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีจูเนียร์ต่อสู้กับโจไบเดนผู้แอบอ้างเขาถูกบังคับให้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในฐานะอิสระพวกเขาเริ่มดำเนินคดีอาญา4 คดีกับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองของพวกเขาเมื่อเร็วๆนี้สมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มการเมืองเสรีนิยมอันตี้ฟาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเดโมแครตพยายามลอบสังหารฝ่ายตรงข้ามของพรรครีพับลิกันเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทรัมป์แล้วใครล่ะที่เป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยจริงๆเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์ พรรคการเมืองทั้งสองในสหรัฐอเมริการรับใช้ความมืดส่วนพรรคเดโมแครต มากกว่าพรรครีพับลิกันพรรคเดโมแครตผลักดันวาระมืดมนต่อชาวอเมริกันเช่นความสับสนเรื่องเพศคำสรรพนามปลอมแทนที่จะเรียกเขาหรือเธอว่าพวกเขามันต้องการให้แดรกควีนอ่านหนังสือให้เด็กๆฟังบังคับให้เด็กเล็กในโรงเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศปกป้องตำรวจที่เป็นคนสร้างอาชญากรรมมากขึ้นในเมืองและรัฐทำให้ผู้คนปลอดภัยน้อยลงในที่สาธารณะภาวะโลกร้อนจอมปลอมและอื่นๆนักการเมืองส่วนใหญ่หรือไม่ใช่ทุกคนในโลกนี้รับใช้ตัวเองอัตราเงินในกระเป๋าผู้บริจาคและกลุ่มผู้ทำการแนะนำชักชวนสมาชิกรัฐสภาโดยพื้นฐานแล้วคือกลุ่มคนฝ่ายมืดและคนรวยไม่ใช่คนในประเทศของตน พวกเขาบอกว่ามือปืนเป็นพรรครีพับลิกันที่จดทะเบียน ไม่สำคัญว่าเขาบริจาคเงินให้พรรคเดโมแครตเขาเป็นส่วนหนึ่ง ขององค์กรเสรีนิยมอันตี้ฟาและเขาพูดในวิดีโอว่าเขาเกลียดพรรครีพับลิกันและทรัมป์บุคคลที่รับผิดชอบหน่วยสืบราชการลับไม่สนใจเรื่องความปลอดภัยหรือการคุ้มครองของโดนัลด์ทรัมป์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบนหลังคามองเห็นคนร้ายได้ง่ายเขาอยู่ห่างจากทรัมป์เพียง 130 หลาไม่มีอะไรปิดบังเขาเลยมีแม้กระทั่งภาพของเขาบนหลังคาอาคารแห่งหนึ่งเล็งไปที่เป้าหมายของเขาและผู้คนในฝูงชนตะโกนบอกตำรวจว่าเห็นชายคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนหลังคาพร้อมอาวุธ หน่วยซุ่มยิงของหน่วยสืบราชการลับให้เวลาคนร้ายเกือบ1 นาทีในการยิงใส่ทรัมป์พวกเขาจะยิงกลับหลังจากที่ปล่อยให้เขายิงก่อนจากนั้นจึงยิงเขาเข้าที่ศีรษะคนร้ายใช้ AR-15 ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติเขาได้รับเงิน 2-3 ล้านดอลลาร์จากกลุ่ม Negative One สำหรับการลอบสังหารทรัมป์ครั้งนี้เขาได้รับเลือกให้เข้าร่วมภารกิจนี้เพราะเขาเป็นนักแม่นปืนที่แม่นยำมากหากไม่ใช่เพราะการแทรกแซงของวิริลอนโดนัลด์ทรัมป์ก็คงจะถูกยิงที่กลางศีรษะของเขาและคงไม่รอดจากการยิงนั้น ความมืดกำลังจะสูญเสียอำนาจต่อแสงสว่างในที่สุดตามปกติแล้วมีการวางแผนสิ่งใหม่ๆเพื่อหยุดความคืบหน้าของการเปลี่ยนไปใช้มิติที่ 5 ไม่นานมานี้ก่อนที่เหตุการณ์ฝ่ายมืดนี้จะเกิดขึ้นดังที่จอห์น เอฟ เคนเนดีในข้อความของเขาได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับครอบครัวโอบามาไบเดนที่ไม่ใช่ของจริงโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อเร็วๆนี้ในการชุมนุมในมิชิแกนได้ยืนยันความจริงเกี่ยวกับมิเชลโอบามาในขณะที่เขาไม่สามารถเก็บความลับได้อีกต่อไปเพราะสมองของเขาทำงานไม่ถูกต้องฉันไม่รู้ว่าคุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่ามิเชลสามีของบารักเป็นคนดีมากฉันเรียกเขาว่าไมบิ๊กไมเพราะเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่ โปรดจำไว้ว่าการยุ่งอยู่กับชีวิตของตัวเองไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้คุณต้องกระตือรือร้นและไม่นิ่งเฉยโดยทำสมาธิเงียบๆทุกวันไม่เช่นนั้นการเลื่อนระดับจะไม่เกิดขึ้นสำหรับคุณชุมชนแสงสว่างจำเป็นต้องหยุดส่งเสริมเรื่องเล่าที่เป็นเท็จนี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของฉันสำหรับผู้ที่แอบอ้างเป็นฉันและโพสต์ข้อความโดยใช้ชื่อของฉันซึ่งไม่ได้มาจากฉัน คุณกำลังสะสมกรรมด้านลบให้กับตัวคุณเองและผลที่ตามมาจะรอคุณอยู่เราพูดอยู่เสมอว่ามนุษยชาติจำเป็นต้องได้ยินความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกมิติที่3ของคุณโดยไม่ต้องบังสายตาของคุณความสัตย์จริงทำให้ความถี่ของคุณสูงขึ้นและการโกหกกลับทำตรงกันข้ามมันทำให้การสั่นสะเทือนของคุณลดลงการตัดสินใจของคุณในการเปิดเผยตัวเองต่อความจริงหรือเรื่องโกหกจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะไปสู่มิติที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเช่นมิติที่3มิติที่2และมิติอื่นๆ โปรดจำไว้ว่าเป็นทางเลือกของคุณอย่างสมบูรณ์และไม่มีใครอื่นอีกขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติกขอส่งความรักอันสูงสุดของฉันไปสู่พี่น้องของฉัน อย่าหลงกลโดยการหลอกลวง Ashtar ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส เอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก